ปัญหาจากเบาหวานที่รุกรานครรภ์แฝดและเป็นเหตุให้เด็กหญิงประวีณาเชื้อดีคนพี่กับprasit loawisetthanakard คนน้องอายุ 12 ปีของพ่อยามชัยเชื้อดีวัย 57 ปีต้องคลอดก่อนกำหนดที่อายุครรภ์เพียง 7 เดือนคนพี่ที่ต้องอยู่ในตู้อบนานนับเดือนกับคนน้องที่มีอาการหนักกว่าต้องอยู่ห้อง ICU นานนับเดือนเหมือนกัน น้องอบน้องไอ จึงกลายเป็นชื่อเล่นที่มาจากประสบการณ์เฉียดตายของทั้งคู่มาตั้งแต่แรกคลอด ผลกระทบจากยารักษาเบาหวานของแม่ในระหว่างตั้งครรภ์ที่ทำให้น้องอบน้องไอปากแหว่งเพดานโหว่โดยเฉพาะน้องไอที่พิการมากกว่าคือตาบอดตั้งแต่แรกเกิด
อบกับไอนะครับอยู่กับคุณพ่อนะครับ ซึ่งคุณพ่อตอนนี้ก็ป่วยเป็นโรคหอบหืดนะครับ อายุก็แก่แล้วนะครับ น้องไอนั้นคือพิการทางสายตานะครับ คือบอดสนิททั้งสองข้าง ส่วนน้องอบนั้นตอนนี้ก็สายตาฝ้าฟางนะครับ แกมีพี่สาวอีกหนึ่งคนนะครับ ซึ่งตอนนี้ ก็ได้ไปแต่งงานใหม่นะครับ เพราะว่าเนื่องจากสามีแกเสียนะครับ ก็ทิ้งหลานตัวเล็กๆตัวหนึ่งให้ คุณตานี่เป็นคนดูแลนะครับ
เมื่อแม่น้องอบน้องไอเสียชีวิตไปจากระยะสุดท้ายของเบาหวานทิ้งให้พ่อยามชัยต้องเลี้ยงดูน้องอบน้องไอไปพร้อมอาการป่วยเป็นหอบหืดที่ทำให้หน้ามืดหายใจติดขัดเมื่อต้องทำงานหนักจึงออกไปรับจ้างใครๆก็ไม่ได้หน่อไม้หัวเผือกหัวมันที่ขุดหามาจากข้างบ้านจึงเป็นอาหารจานหลักลูกสาวคนโตก็เอาหลานวัย4 ขวบมาทิ้งไว้ให้เลี้ยงเพิ่มและไม่เคยกลับมาตั้งแต่นั้นรายได้หลักที่มีคือเงินพิการของน้องไอเพียงคนเดียวเดือนละ500 บาทที่ได้จึงไม่เคยพอที่พ่อยามชัยจะใช้ประคองชีวิตในครอบครัวที่แสนยากจนข้นแค้นนี้อยู่ต่อไปให้รอด
แกอยู่ได้ด้วยเงินเบี้ยยังชีพของน้องไอนะครับเดือนละ500 บาท ส่วน ใหญ่ก็ไม่พอใช้นะครับ แกต้องไปหยิบยืมเข้ามาหรือไม่ก็เป็นหนี้เป็นสินเขาไว้ก่อนนะครับ
ร่วมเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปของพ่อยามชัยและน้องไอน้องอบ บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดขอมอบทุนยังชีพจำนวน 10,000 บาทและผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนอีก 4,500 บาท